สวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูประวัติศาสตร์ใหญ่ของประเทศไทยครับคือคนไทยครับได้ไปคว้าเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกนะครับแล้วกลับมาให้ประเทศไทยได้มันคือเหรียญแรกของประเทศไทยนะครับแล้วกีฬาที่ได้มาครับคือมวยสากลสมัครเล่นนะครับแล้วทำให้ประเทศไทยคือได้เหรียญทองเหรียญแรกของโอลิมปิกอ่ะมันคือสุดยอดมากๆครับแล้วคนที่ต่อยได้เหรียญทองนั้นคือสมรัก คำสิงห์นั่นเองครับหรือ ต่อยมวยไทยคือชื่อพิมมารันเล็กศิษย์อลันนะครับก็เป็นยอดฝีมือทั้งมวยไทยและมวยสากลสมัครเล่นก็สุดยอดครับคือว่า สร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศไทยได้อะก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับแล้วฉายาอีกฉายาหนึ่งของพี่สมรักคือ ไม่ได้โม้ครับคือว่าแกพูดแล้วแกทำได้จริงก็ไม่น่าจะว่าแกโม้นะแต่คือฉายาของแกคือสมรักไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้อย่างเงี้ยครับแกก็สุดยอดนะครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไปอย่าเราไปดูคลิปที่พี่แกต่อยกันครับนี่นะครับพี่สมรักขึ้นมาแล้วครับผมเห็นไหมครับนี่ครับ กำลังยกมือไหว้อยู่มุมแดงนะครับแต่ในรายการนี้ครับรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับแล้วผมจะมีเซอร์ไพรส์บอกท้ายคลิปว่ามีใครต่อยในรายการนี้บ้างครับ อืมเดี๋ยวมาดูกันนะนี่คือคู่ชกของพี่สมรักครับการต่อยมวยสากลไม่มีการไหว้ครูนะครับคือว่าขึ้นมาถึงก็ใส่กันเลยนะครับไม่เหมือนมวยไทยนะมวยไทยมีการไหว้ครูโอเคครับมาแล้วครับเริ่มยกที่หนึ่งครับต่างคนต่างหาสเต็ปนะครับแต่พี่สมรักจะเป็นการต่อยตั้งรับนะครับ นี่ครับนี่ นี่ฮุกไปทีหนึ่งครับโอ้โหต่อยโอ้โหดวงเขาต่อยก่อนครับพี่สมรักก็จะใช้จังหวะตั้งรับนะครับอ่ากอดเอาไว้กอดไว้ นี่คือชิงเหรียญทองนะครับก็ต่างคนก็ต่างเก่งกันอยู่นะครับ พี่สมรักเป็นมวยขวาฮุกไปทีหนึ่งครับ คู่ชกก็เป็นมวยขวาครับ ไปแล้วโอ้โหพี่สมรักโอ้โหโดนไปแล้วหมัดหนึ่งครับคะแนนขึ้นหรือเปล่าคะแนนไม่ขึ้นครับ อ่ากรรมการบอกเอาหัวขึ้นมาหน่อยหัวขึ้นมาหน่อย ไปแล้วครับ เนี่ยโอ้โหโดนต่างคนต่างโดนครับอ่าพี่สมรักโดนน้ำหนึ่งคะแนนแล้วครับเห็นไหมครับคะแนนขึ้นแล้วครับโดนหมัดขวาไปเต็มๆเลยครับเกมนี้ครับ ตอนนี้คะแนนเราเป็นรองหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหโดนต่อยขึ้นเปล่าได้เปล่าโอ้โหไม่เข้ากรรมการไม่กดให้กี้นะเข้าเต็มๆไปคางเลยกี้นะ ต่างคนต่างหาจังหวะครับตอนนี้ครับโอ้โหโดนว่ะพี่สมรักเราโดนแต่ไม่เป็นไร ใช้จังหวะใช้จังหวะใช้จังหวะอืมจั่วลงไปที่หนึ่งครับคู่ชกต่อยท้องไปที่หนึ่ง อืม เอาเฮ้ยต่อยลงไปดีใช่ไหมสเต็ปขาแกเร็วนะพี่สมรัก ไปไปหาจังหวะอ้าวแย็บไปที่หนึ่งโอ้ต่อยโดนเต็มๆอ่ะคะแนนขึ้นไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ครับ ต่อยเต็มหมัดขวาเลยครับตะกี้นี้ครับ โอ้ยต่างคนต่างหลบครับตะกี้นี้ กรรมการเตือนอะไรหรือเปล่า ไอ้อย่าก้มอย่าก้มอย่าอย่าก้มไปอย่าก้มไปกรรมการบอกแย็บมาต่างคนต่างแย็บอ่าแย็บไป แย็บอือหือ ไม่มีใครแบบว่าถ้าเกิดหลุดปั๊บเสียแต้มเลยนะครับจังหวะนี้ คือว่าต้องกดดันมากๆเพราะว่าชิงเหรียญทอง โอ้ยพี่สมรักโดนต่อยท้องไป ไม่เป็นไรครับคะแนนไม่ขึ้นไม่เป็นไร ต่อยท้องคืนมา ไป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 เดินไปเดินไปพี่สมรักพยายามเดินเข้าหาต่อยไปทีหนึ่งกอดเอาไว้กอดเอาไว้ ไม่เป็นไรมา พยายามเดินมาเดินมาดิปึ๊บ อืมต่อยโดนแขนคะแนนยังไม่ขึ้น โอ้โหไปทีหนึ่งครับอืมคะแนนขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้นครับ โอ้ยมันอ้าวคะแนนขึ้นแล้วครับสองครับสองหนึ่งครับตอนนี้ครับพี่สมรักก็นำแล้วครับ โอ้โหไปที่หนึ่งครับไม่ขึ้นครับตะกี้จงหมัดฮุกพอดีครับขึ้นเลยเพราะว่ามวยสากลเราต้องใช้สเต็ปเยอะนะครับอ่ามาดูต่อครับอืมต่างคนต่างใช้สเต็ปมาต่างคนต่างแยบไป ฮุกไปที่หนึ่งโอ้ยเห็นไหมครับพอแยบปุ๊บพี่สมรักดึงเลยฮุกไปที่หนึ่ง ต่อยไปอืมรู้หรือเปล่าไม่ขึ้นครับคะแนนไม่ขึ้นครับ อืมพยายามเดินต่อยท้อง แยบไปแยบไปอ่าโอเคครับเหมือนยกแรกครับตอนนี้ครับอ่าอย่าไปดูภาพช้ากันนะครับจังหวะฮุกไปต่อยป้างนี่แหละจังหวะนี้แหละพี่สมรักเสียแต้มหนึ่งครับ ดูใหม่ครับปึ๊บป้างเฮ้ยนี่จังหวะนี้แหละเราได้แต้มครับเข้าเข้าประมาณตรงนี้เลย อืมพี่สมรักชิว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 โอเคครับมาครับเริ่มยกที่สองครับอืมคู่ชกของพี่สมรักต้องเดินเข้าหาแล้วครับเพราะว่าคะแนนเป็นรองครับตอนนี้ โดนไปทีหนึ่งโอ้โหโดนฮุกไปที่หนึ่งขึ้นหรือเปล่าคะแนนไม่ขึ้นครับ แยบไปแยบโอ้โหโดนหมัดสองหมัดไปกี้นี้ไม่ขึ้นครับมันต้องแบบว่าจังๆนะครับถึงว่าคะแนนจะขึ้นครับ จังหวะอื้อต่อยท้องเหรออื้อต่อยอื้อ ไม่มีอะไรครับตอนนี้ครับ พยายามหาจังหวะอยู่หาจังหวะต่างคนต่างหาจังหวะแยบมาเหรอแยบก็ดึง แยบมาดึงหลบ แยบมาดึงหลบคืนอืม มาแยบมาโอ้ดึงหลบครับคู่ต่อสู้แกก็เร็วมากเลยนะครับ แยบไป โอ้โหต่อยมาโดนเปล่าขึ้นเมื่อกี้ยิงโดนเลยนะขึ้นไหมไม่ขึ้นครับอืแต่สายตาพี่สมรักก็สุดยอดเดือนนะครับคือว่าหลบอะไม่ได้โม้อะเหมือนที่แกพูดอะแต่แกทำได้จริงครับ แกพูดแล้วแกทำได้จริง โอ้โหโดนเต็มๆโอ้โหสองเท่าเลยครับเห็นไหมครับจังหวะตะกี้นะครับแกโดนต่อยเขาปั้งเต็มๆคะแนนขึ้นเป็นสองเท่าแล้วครับตอนนี้อ่าต่างคนก็ต่างหาจังหวะอยู่ครับตอนนี้ครับโยกไปโยกไปโอ้โหต่อยไปทีหนึ่งครับอ้าวคะแนนขึ้นแล้วครับสามสองครับตอนนี้ครับโดนหมัดขวาเข้าเต็มๆเลยครับพี่สมรักคะแนนนำแล้วครับตอนนี้
ยิงสวยครับหมัดหนึ่งสองอย่างนี้น่าจะออกบ่อยๆครับ
อย่าไป
สวยจริง ขยับจังหวะนะครับ
ขยับโอ้ยกอดเอาไว้กอดเอาไว้พี่คะแนนนำแล้วกอดเอาไว้อืม
มากอดเอาไว้ครับ
ต่างคนต่างหาจังหวะนี่ครับมีไหมพี่สมพี่สมรักจะจับมือแบบว่ายาวๆไว้ก่อนครับต่อยไปเอ้าคะแนนขึ้นมาแล้วครับ สี่สองนะครับตอนนี้ครับได้ไปจังหวะหนึ่งครับแต่ผมก็มองไม่ทันนะครับจังหวะตะกี้นี้
หมดยกที่สองแล้วสมรักนำไปแล้วครับสองหมัดในขณะนี้
โยกครับโยกโยกไว้โยกไว้พี่โยกไว้เอ้ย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 ขาอ่อนขาอ่อนกูชกแกขาอ่อน
ยุ่งเหมือนกันอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
โยกไว้โยกไว้อืม หาจังหวะหาจังหวะพี่หาจังหวะโอ้ถูกไปที่หนึ่งต่อยไปที่หนึ่งขึ้นห้าครับห้าแล้วครับนำสามคะแนนนะครับตอนนี้ครับอืมจังหวะสวยมากครับตะกี้นี้
ตอนนี้เราเห็นสีเหลืองๆแล้วนะครับ
ฮุกไปที่หนึ่งแต่หมัดหน้าแกทำงานสุดยอดมากครับพี่สมรัก
สีเหลือง คือเหรียญทองนะครับ เห็นแล้วนะครับเป็นสีเหลืองๆลายๆแล้วนะครับ มาแล้วครับ
แย่ไปแย่เอาต่อยต่อยไป พยายามรวมหมัดเข้าไปแต่กรรมการมองไม่เห็นนะครับกี้นี้
รับ
หาจังหวะหาจังหวะไปพี่
เท้าช้าๆนะครับคุณร็อกสมรักก็คุมจังหวะ
แย่ไป
อย่าด้วยหมัดหน้า ออกสเต็ปเท้าครับ
โอ้โหฮุกไปที่หนึ่งครับแต่ฮุกไม่แรงนะครับ
หลังจากที่ในช่วงต้นๆนั้น
หาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะเดินเข้ามาต่อยท้องกรรมการไม่เห็นครับเมื่อกี้นี้ แยบมาต่างคนต่างแยบ
มาถึงปลายยกที่สองแล้วครับ
อืมโอเคครับเหมือนยกที่สองครับตอนนี้ครับคะแนนพี่สมรักได้ห้าคะแนนคู่ชกแกได้สองนะครับคือตอนนี้พี่สมรักนำอยู่สามคะแนนนะครับ ไอ้คู่ชกแกใส่หน้าเลยโห
ใส่หัว
ต่อยไม่ทันต่อยไม่ทัน
ใส่
เร็วจริงๆเร็วจริงเห็นไหมครับเร็วจริง
เริ่มเริ่มจะรู้ชะตากรรมของตัวเองเหมือนกันนะครับเริ่มส่ายหัวส่ายศีรษะแล้วนะครับ
หายใจเหนื่อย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  <laughs> พี่สมรักบอกว่าเอ้ยเทสเทรนเนอร์แกบอกว่าพยายามแยบพยายามแยบใช้หมัดหน้าแยบเอาไว้เพราะว่าหมัดหน้าเป็นหมัดสำคัญมากครับอ่าอย่ามาดูภาพช้าครับ
ตอนนี้ผมว่าสมรักเราได้
ปั๊บปั๊บ จังหวะนี้น่าจะเสียแต้มนะพี่สมรักใช่ไหม
เหลือแต่ตัวเหรียญ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
โตเดรอฟนั้นชกมวยโอลิมปิกมาครั้งนี้สมัยที่สามนะครับ
นี่ครับคะแนนเราขึ้นมาครับยกแรกเราได้สองคะแนน ยกที่สองเราได้สามคะแนนเขาได้คะแนนละยกนะครับคู่ชกแก ยกสุดท้ายครับเป็นยกประวัติศาสตร์นะครับถ้าเกิดยกนี้แกชนะก็ได้เหรียญทองเลยครับแต่ในคลิปมันก็ได้เหรียญทองอยู่แล้วแต่แค่พูดมันลุ้นๆหน่อยครับลุ้นๆครับมาดูยกที่สามครับยกสุดท้ายครับจะเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยหรือเปล่าครับแต่ดูก็ดูได้อยู่แล้ว
โตเดรอฟพยายามจี้ติดเข้ามาแล้วครับ
<laughs> มาครับจังหวะหาจังหวะครับไป ยกใช้จังหวะนิดหนึ่งครับแยบไปต่อยต่อยคืนต่อยคืนโอ้ได้คะแนนเปล่าโอ้ไม่ได้ครับ จังหวะนี้ต่อยเข้าหลายหมัดอยู่นะ
แต่ลูกนี้อาจจะเป็นแต้มไม่เป็น
แยบไปแยบมาดึงดิดึงดิ
ต้องระวังให้ดีนะ
แยบโอ้โหโดนหมัดฮุกไปทีหนึ่งครับ
ไม่จำเป็นก็จะไปแลกเลยนะครับ
หาจังหวะเอ้ยแยบแยบต่อยไปที่หนึ่งขึ้นหรือเปล่าขึ้นแล้วหกแต้มนะครับโอ้โหตอนนี้ครับ
เหลือแต่ให้เห็นแล้วนะครับ
หมัดขวาเต็มเต็มเลยครับจง
เร็วกว่าครับ speed ของสมรักนั้น
ยี่แกใช้จังหวะไงครับ
ตอนนี้ยังรักษาความเร็วไว้ได้ปกติในขณะที่โทรอฟนั้น
อือแยบไป
ดูเหมือนว่า speed จะตกลงไป
อืมมานี่มานี่
หมัดของโทรอฟนั้น
นี่ครับพยายามกอดเอาไว้กอดเอาไว้กอดเอาไว้
หกต่อสามนะครับ ไล่ขึ้นมาแล้ว
กรรมการแยกชก
ก็โชว์ความเก๋า
หาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะอืม
ในช่วงนี้ครับ
ตอนนี้นำอ้าวเขาขึ้นมาเป็นสามแต้มนะผมก็มองไม่ทันนะครับกี้นี้
คะแนนสำหรับมวยจังหวะฝีมืออย่างนี้ครับ
อีกสองนาที
ตอนนี้สามต่อหกครับโอ้โหโดนต่อยท้องไปทีหนึ่งอ้าวสี่แล้วครับสี่หกแล้วพี่สมรักโดนแล้วครับ โอ้
สมรักในช่วงนี้
เขาตามมาถึงสองแต้มนะครับเหลือสองแต้มเขาจะตามทันนะครับเมื่อกี้โดนหมัด
คุณรอบ
ตรงใส่ล้วงท้องไปครับทีหนึ่งครับ
หนึ่งสองครับลูกนี้สกัดกั้นเอาไว้
เหลือนาทีกว่าๆครับตอนนี้ครับเหลือนาทีห้าสิบวิครับ
เดินช้าๆนะครับ
พยายามหมุนนะครับพยายามหมุนแล้วพี่สมรักหมุนแล้วอืม
หนึ่งสอง
กอดเอาไว้กอดเอาไว้กอดเอาไว้อืมกอดเอาไว้อืม
กว่าครับ
นี่ครับกรรมการบอกระวังศีรษะโขกกันนะครับ แย่ไปแย่ไป
ต่อย
อืมกอดเอาไว้กอดเอาไว้พี่กอดเอาไว้อืมตดีครับดีสุดยอดครับพี่
ออกหมัดเยอะๆครับเพื่อขู่ให้โทรอฟนั้นไม่กล้าเข้า
พยายามแย่ไป แย่ไปพี่แย่ไป
ปล่อยเขาเข้ามาง่ายๆครับหมัดระยะประชิดของโทรอฟนั้น
แย่ไปต่างคนต่างแย่
ชกใกล้ๆเก่งนะครับสำหรับโทรอฟ
อืมอืมแย่ไปแย่ไปต่อยไปอืมคะแนนไม่ขึ้นครับ
ยับไป รับหน้าหงายสมรักเกาะเอาไว้
แย่ไปแย่ไปเอ้ยกอดเอาไว้กอดเอาไว้ นี่ครับเหลืออยู่นาทีกว่าๆครับตอนนี้ครับ
สองหมัด
เดี๋ยวมานับพร้อมกันเลยครับ
สำหรับโทรอฟ
ทีอืมต่อยเชือกไปทีหนึ่งครับตะกี้นี้ครับ
โอสายตา
ต่อยไปโอ้โหโอ้เต็มเต็มครับกี้นี้ขึ้นแล้วครับโอ้เจ็ดต่อสี่แล้วครับตอนนี้ครับอืม
ครับ
จังหวะดึงแล้วต่อยกี้นี้ครับสวยมากครับ
ต้องต่อยขู่บ้างนะครับอย่างที่คุณ
อ๋อกรรมการบอกอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะพยายามเดินหน่อยเดินหน่อย
อย่าหนีมาก
เดี๋ยวอยู่ห้าสิบสองวิแล้วครับตอนนี้
เราก็
ไปไปไปกอดเอาไว้พี่กอดเอาไว้อ้าวเขาต่อยได้ครับห้าต่อเจ็ดนะครับตอนนี้ครับเขาต่อยมาได้ครับเมื่อกี้นี้
สี่สิบกว่าวินาทีครับยังนำอยู่ครับสองหมัด
อืมเหลือสองแต้มครับเขาจะตามทันหรือเปล่า
สี่สิบกว่าวินาทีครับ
อืมเดี๋ยวครับสี่สิบวินาทีสุดท้ายแล้วครับกอดเอาไว้พี่กอดเอาไว้เออกอดเอาไว้อืม
วินาทีจะหมดยกนี้ครับ
ต่อยท้องไป
ตัดขวาลำตัว ต้องต่อยคู่บ้าง
บีบมากนะสองวิสองหมัดนี่ยังไงต่อยก็โดนนะครับถ้าเกิดโดนเต็มๆก็มาเลยครับ
ยังไม่มีนะครับ
ต่อยท้องไปทีหนึ่ง ลุ้นครับลุ้นครับลุ้น
มีอะไรนะครับยังเจ็ดต่อห้าอยู่นะครับ
ครับตอนนี้ครับคะแนนเจ็ดต่อห้าอยู่นะครับเหลืออยู่สิบห้าวิสุดท้ายครับตอนนี้ครับคู่ชกแกพยายามเดินวิ่งเข้าหาแล้ววิ่งเข้าหาแล้ว อ่ากรรมการเตือนว่า
สั่งเบรก
อย่าถอยมากครับอย่าถอยมากอย่าโดนหักคะแนนนะครับ
มาช่วยกัน
มาฮุกไปทีหนึ่งครับอ้าวแปดนะครับ
นะครับตอนนี้
แปดต่อห้านะครับตอนนี้ครับ พี่สมรักได้แล้วครับพี่สมรักพยายามหลบซ้ายหลบขวาแล้วโดนไปหมัดหนึ่งแต่คะแนนไม่ขึ้นครับได้หรือเปล่าหมดหมดยกอ้าหมดยกแล้วครับ พี่สมรักเราครับทำประวัติศาสตร์ครับคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับประเทศไทยนะครับในกีฬาโอลิมปิกนะครับ สุดยอดมากๆครับเป็นไงครับ คู่ชกแกก็เก่งนะแต่แค่ว่าต่อยแกไม่ทันครับแล้วเหรียญทองเหรียญนี้นะครับเป็นความภูมิใจของทั้งพี่สมรักแล้วก็แบบว่าเป็นความภูมิใจของประเทศไทยครับที่สร้างประวัติศาสตร์นี้มาได้แล้วประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งครับคือในรุ่นที่แกชกนะครับรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับมีนักชกตอนนี้ครับคือเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะพูดได้คือฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับอ่าผมอาจจะพูดชื่อเขาไม่ค่อยชัดนะแต่ผมก็ขอโทษด้วยคือว่านักชกตอนนี้คือฟลอยด์อ่ะพูดง่ายเลยคือเก่งที่สุดในในโลกเลยคือตอนนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับคือแต่มาต่อยมวยสากลสมัครเล่นแล้วมาแพ้คู่ชกที่ไปชิงกับพี่สมรักคือว่า คือว่าพี่สมรักเก่งกว่าพูดง่ายๆคือว่าเออไม่ได้โม้นะแต่แค่ว่าในจังหวะนั้นคือพี่สมรักคือเบอร์หนึ่งของรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมของมวยสากลสมัครเล่นนะครับก็ ตบมือให้แกเลยครับสุดยอดมากๆครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปนี้ก็จบลงครับบ๊ายบาย